ทีมของเมดิซาตูครับซ้อมอยู่ที่พัทยาชลบุรีครับ คาเซม มาแล้วครับโดนของพันฤทธิ์ไปก่อนครับคาเซมครับ
นี่เยอะก็ตามครับ แต่ว่าบุกเพลินไม่ได้ครับบุกเพลินไม่ได้ครับนั่นนะฮะมีบวกสู้ตลอดเหมือนกันครับคาเซม
เตะมาเตะคืนครับตามด้วยหมัดครับตัดสายลำตัวกันก็ตาม แต่ว่าพันฤทธิ์ชกกับคาเซมได้ดีมากๆครับวันนี้ สายลำตัวครับแล้วบวกหมัดขวาครับ
ครับ ขยับเข้าไปเตะซ้ายครับ หมัดยังไงวงในบิดล้มลงไป
กริบดีนะครับ หมัดขวาครับโดนครับพันฤทธิ์แหมเมาหน่อยแต่ว่ายังไงครับหัวปักพื้นลงไปครับ
โอ้ย โอ้โห
โอ้โหเนี่ยครับพอชีวิตคิดบวกแบบจริงจังก็หัวปักพื้นไปเลยครับ ก็เป็นชัยชนะของแอนตาคาเซ